สตรีมแล้ว <laughs> เดี๋ยวลองกดเพย์เขากำ
หมมีอ่ะ มีกระเซ็นเนี่ย
ชนะได้ไงวะเนี่ย
ไม่รู้พี่
<laughs>
เป็นก็เป็นพ่อเปิ้ลไงเปิ้ลเข้า Discord มาสู่เขาก็ได้แชมป์เลยไง
นี่เรา
ไม่
ไม่ได้ฟาร์มของเลยนะเนี่ย
แต่ เออไม่ฟาร์มของไล่ฆ่าอย่างเดียวได้
<laughs>
คือมันเล่นแบบไม่กดดันอะเล่นแบบไม่ต้องคิดมากอะแบบไปนี่ก็ได้ไปนั่นก็ได้
เออ อยู่ที่ซุ่มดีๆขับรถเล่นไปลงที่อื่น
คือมันเล่นแบบไม่กดดันอะเล่นแบบไม่ต้องคิดมากอะแบบไปนี่ก็ได้ไปนั่นก็ได้
เออ อยู่
วันนี้ห้ามพูดเรื่องมิวมัว
ที่ซุ่มดีๆขับรถเล่นไปลงที่อื่น
คือมันเล่นแบบไม่กดดัน
เอ้าอย่างบ่ขึ้นวะ
<laughs> มันออนอ่ะแต่มันบอกเข้ามามันถ้าจะงอนแล้วแต่
ไม่ต้องคิดมากอะแบบไปนี่ก็ได้ไปนั่นก็ได้
ก็บอกออนแล้ว
ว่าโดนด่านะ
มันจะออนแล้วเหรอ
YouTube
เอาละ
เออ
ขึ้นยัง เป็นนั่นน่ะ อ่า
งอนหลายๆวันเจ็บว่า
อืมมัน
ออนแล้ว
แล้วเนาะ YouTube
เดี๋ยว
ออนแล้วเหรอ
เอาละ
เออ
ขึ้นยัง
เอ๊ะจะ stream อยู่
เป็นนั่นน่ะ โอเค ปะเลย
งอนหลายๆวันเจ็บว่า
อืม
ออนแล้ว
แล้วเนาะ YouTube
เดี๋ยว
ออนแล้วเหรอ
เอาละ
เออ
ขึ้นยัง
เอ๊ะจะ stream อยู่
เป็นนั่นน่ะ โอเค ปะเลย
งอนหลายๆวันเจ็บว่า
อืม
ออนแล้ว
ให้แก้ไขเอา ลองกดดูเหรอดูได้เหรอ ไหนเสียงไอ้กะ เอากะ เปลี่ยนไม้ไงนี่ไม้ดีกว่า เทพขึ้นเทพขึ้น <laughs> โลดเสียงเอาเนี่ยลดเสียงไม้หน่อย โอเคได้ หาต้องเข้าไปพอคนเดียวหมอ มีเสียงอยู่นอนในคลิปอะ เอาชิบหายเสียงในเกมหายว่ะ แม่น ไป โรยฟ้าโรยฟ้า ได้เขาเป็นคนเก่งเขาต้องลงไฟฟ้าเลยโอม ชิบหายแล้วฮะผมมีเสียงในเกม สวัสดีครับ <laughs> จื่อเฟซมันจื่ออย่างว่าเดี๋ยวแท็กไว้ <laughs> ผมมีนะกะ ปัญหาคือตอนนี้ในเกมฮะผมมีเสียงเนี่ยไอ้ยาได้ดีนี่ หาใจภาพอย่างเดียวนะ ก็มาหันเป็นอย่างบ่มีอย่างเกิดขึ้นก็แท็บก็แท็บอย่าง ชิบหายแล้วในเกมไม่มีเสียง อ่ะแสดงว่า เอ้ยแล้วคลิปตีฮะไล่นี่มีเสียงเหรอ อ๋อ ใครคนอ๋อ ไปหาไปคนนอกๆเลยว่า โอ้โห มีก้ออยู่สองนี่นะ ให้มาได้เร็วหาได้กับลูกซองนี่ มาเจอลูกซองคูณสี่ฮะ เดี๋ยวมันถึงได้ปืน ป่ะออกไปเลยปืนนี่ฮะโหดบอกเลย เฮ้ยแอดออฟดักเอสด่วนด่วน ดีเหมือนกันถ้ามาจะได้รีเกมใหม่ เสียงบออก ถ้าตายจะได้รีเกมใหม่ เฮ้ยเขาขึ้นไปอยู่บนหน้าผาคนเหรอ คุ้มกัน คูณ15อ่อง M24 <laughs> เบา ตอนนี้พี่จะเป็นเทพสไนป์ ปะ ขยาวคูณ15เหรอ <coughs> เป็นยัง เอาไปซุดปุ่นสีเขียวปุ่น โอ้เกินนะคูณ15เนี่ย แม่นแม่น รถน่าจะรถสปอนอะ บอกมีไฟนะ เขาขึ้นไปบนเดินน่ะไปซองบนเนินกัน อ๋อถ้าอยู่ในบ้านต้องถอดเกลือกเอ ปนปนปน อยู่ตรงไหนเหรอ NW 330มันเนาะ เดี๋ยวเจอคูณ15ฮะ ไหนมันเนี่ย ไหนอยู่ตรงไหนโอมดักตรงไหน อย่างเดี๋ยวให้ซองมัน คือตอนนี้ฮะซองปิกไปโรงไฟฟ้าโรงไฟฟ้าเป็นบ้านกระดานแล้วอะ <laughs> ไก่แค่ อ๋อโดปรับ100ซาวล่ะ ทิศไหนตั้งหน้ามันเนาะ ทิศอยู่ตรงไหนตั้งหน้ากับตั้งข้าง ปะเฮาคนของเฮาดีกว่าเฮามีรถเลยนี่ ใครมีกระสุนอากาศขอสัก30นัดนะ สาวนัดก็พอต้อง30นัดไป เบานี่เซตหานี่ประมาณนี้ บ่ได้ค้น ใครได้ใจ UMP ของก็ จะกลับอย่าง แนทฮาเอาลูกซองรัวมาแหลกวะ แหลกกับไอ อันเนี้ย หาแถมคูณ4ให้เอา ขอดอทเลย ได้โดมีคูณยัง ไหนแนทอากา บัจใจว่ากระสุนอากาขอสักซาวนัด โอเค เดี๋ยวถึงปะ เนี่ยเอากะเอาคูณ2ไปอะ เอาคูณ15ครับผม <laughs> เอาไปเอาดอทมาเอาดอทมาแหลก เอานี่ไป ที่โอมอ่ะ ก็ตะกี้ถามโดได้คูณ2หรือยังก็เงียบ <laughs> เฮ้ย เจอของแต่งสไนเจอไอ้แมกกาซีนสไนเก็บเต็มเหรอ ยิงใคร ตอนนี้ฮะซีเรียสมากเลยอะฮะผมมีเสียงอะ เอาเลยเอาเลย มาหมู่บ้านนี่เอ้ยหมู่บ้านนี่มีคนค้นแล้วว่ะไปรถไปเลยดีกว่า รถอยู่หน้าบ้านมันนั่นอะ ปะ ไอ้เหี้ยเล่นแบบเสียงเงียบ อยู่หลังเนี่ย เลย สีเหลืองนะ <coughs> เทรนไปเลย ไปเถอะไปบ้านเถอะ <laughs> แม่งผมมีเสียงอ่ะตอนเนี้ยเสียเปรียบซัด ตอนนี้มีไข่ก็ได้ปล่อยเสียงเข้าไมค์เลยเด้อ <laughs> เกิดยากคือสะท้อนนะฮะอยากได้ยินเลยแบบนี้ โอ้ฮะฮะว่าบ้านนั้นออกง่ายนะบ้านเนี้ย ใช่ใช่ อืม มันขึ้นถ้าจะออกมันขึ้นไปบนดอยได้อ่ะ อืมแต่ก็ตัดพร้อมๆกันนะจะได้ไม่ต้องรอ นี่ก็หาว่าจอดรถนี้บอกโอ้เดี๋ยวไปจอดหลายบุญ หามาได้ยินเสียงเลยตอนนี้ถ้าหาโดนยิงหากับพวกเรื่อง ป้าโฮโลป้าอย่างขออันนะ โฮโลกระดอท แนทเอากระสุนอากาศวะ เอาสูนอากาศวะ ใครจะเอาอันนี้ไปซองเล่นเนาะ คูณ16เออ เอาได้แล้วได้แล้ว แนทกระสุนอากาศอ่ะ อ่ะคูณ15เอ้ยขอพยาบาลหนึ่งอัน <laughs> เอามาที่พี่ได้มาเพื่อที่ใจ จะยิงหน้าต่าง มันเก็บเสียงแน่โชว์ใจน้อยกะ M2C เนี่ยตาเนี่ยขอได้ใจนะเตอะเป็นคนหูหนวกแล้วตาเนี่ย นั่นไงไปบ้านสีฟ้าบ่ มันวงมันโยกไปทางปุ่นอะ รีบไปตอนนี้มีคนจอง บ่น่ามีนะกี่ซองพอละ ไหนไหน โอ้โหโดนยิง ไอสัตว์ ใครมีแบนเดกของขอแบนเดกหน่อย ใครเอาส่วนเขียวควางไว้นี่นะ เข้าไปบ้านหลังเดิมก็ได้ ไปไหนสู่เขาไปไหนกัน อ๋อ ไอเชียแล็ก <coughs> บ้านหลังไหน มันอยู่บ้านซ้ายบ้านขวาเออเห็นไรละจะเจอคิงเจอคูณ15ฮะเดี๋ยวก่อน กี้ซูมไปแล้วนะผมมีนะ เอ้า อยู่ดีแม่งหากำสไนด์ขวางเฉย อยู่เหมือนอยู่หลังซ้ายไหมเนาะ เห็นลายละ หายิงหายิง โอ้ยเฉียบโดน นั่นนั่นนั่น สัตว์ <coughs> เสียเปรียบสัตว์อ่ะไม่ได้ยินเสียงเนี่ย เออเอามาสักขวดกันดิเดี๋ยวค่อยใจ
ใจมาเดียวเนี่ยไม่ใจมาเดียวไม่ใจมาเดียว
<laughs>
เอาเลิกกันเลย เนี่ย นี่ไปยัง
เก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว
เออ
<laughs> เดี๋ยวปล่อยมันไปก่อนก็ได้รอสัก 30-40 วิอ่ะเดี๋ยวให้ขวางระเบิดควันไว้ข้างรถแล้วก็ไปเลย ปะอันก็ไปเลย เดี๋ยวขวางระเบิดควันให้อัน ไปเลยไปเลย ไขลำโพงดีครับ ผมจำไว้ห้ามเบรกความจังมัน เออ ห้ามเบรกห้ามชะลอ ไอ้เหี้ยเหลือ41คนกันนะบ่า ขวาอมขวา เออห้ามเบรกห้ามชะลอโอมห้ามเบรกห้ามชะลอ ปะ ตรงไหนก็ได้แต่ตรงลานกว้างนี่มาเอา เข้าไปเลยเข้าไปเลยไหนๆก็มาแล้วก็ไปเลยไปสีเหลืองเลยโอมห้ามเบรกห้ามชะลอตายละไปเลยวิ่งละกูไปอยู่ละ ทิศไหนทิศไหน ไหนวะ บอกแล้วห้ามจอดห้ามชะลอ <laughs> แมทซ้ำมันตายไปเลยเขาไปจะรอละ สวย อือ ยำตัวรอด อือ เดี๋ยวออกเกมเข้าใหม่กัน มันต้องบอสต้องจอดที่แบบว่าจอดปุ๊บเรามันมีกับบังเลยอ่ะ คือจอดเราวิ่งต่อไปได้อ่ะ <laughs>
ไปได้แค่นี้เลย หัวรอดนี้ก็รอดตัวกัน
ไอ้บดีสนัดอ่ะ <laughs> F24 ใจกะ ห้ามชะลออ่ะถือแบบคิงเล็งสุดเต้าแต่คิงจะเล็งได้อ่ะคือตอนจอดจะโจนบักก็ยังดีอ่ะคือแบบ แต่ว่าถ้ารถจ้าเล่นสี่คนอ่ะมันจะโจนเอ้ยมันจะโดนยิงรัวใส่อ่ะ แล้วรถก็จะแตก มา
ตอนตะกี้มันหันตรงของกันนี่
เฮ้ยฮะกับผมมีเสียงอยู่ดีว่ะ เดี๋ยวออกก่อนเนอะออกก่อนเนอะผมมีเสียง สงสัยต้องปิด